สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคม 2568 การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างสุขภาพความรักของท่านนั้น เป็นยังไงบ้างนะคะมีโชคมีลาภหรือไม่เพราะว่า ดาวใหญ่ย้ายพอดีในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะขอบอกได้เลยนะคะว่าจะมีเรื่องราวดีๆน่าใจฟูเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภค่ะเอาละโดยภาพรวมนะคะชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านก็คือว่าท่านเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มักจะ รับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และต่อมาศัตรูจะแพ้ภัยนะคะไม่มีใครทำอะไรท่านได้ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยจะมีโชคลาภ จะมีคำว่า จบและเริ่มต้นเกิดขึ้นสำหรับท่านนะคะและเดือนนี้ท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสติเพิ่มมีสติมากขึ้น ไม่ค่อยที่จะ ใจร้อนวู่วามเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะเอาละในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีพฤษภท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานค่ะการงานของท่านนั้นบางท่านจะมีการขยับปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายมีการสลับตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ ท่านจะมี การจบจากสิ่งเก่าๆได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไขสำหรับท่านใดที่กำลังตั้งใจว่าอยากจะแก้ไขกับปัญหาสำคัญ ให้ท่านนำมาแก้ไขนะคะเพราะเดือนนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสติ คือจะทำอะไรก็ตามจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นใช้ความคิดมากกว่าอารมณ์นะคะใช้สติมากกว่าอารมณ์และเป็นคนที่ ปัญญาดีไหวพริบดี นะคะสติปัญญาดีมากๆปัญญาเปิดนะไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆเหมือนที่ผ่านมานะคล้ายๆกับว่าพลังงานมาเต็มที่เลยล่ะนักคิดนักวางแผนนักเจรจานะคะสิ่งเหล่านี้มักจะส่งผลให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะบางท่านจะมีการจบจากงานเก่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่ท่านใดที่เป็นผู้รับเหมากำลังตั้งใจที่จะ ปิดงานปิดจ็อบต่างๆนานานะคะท่านจะทำสำเร็จนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือไม่ก็อาจจะมีการหยุดงานบางงานเอาไว้ก่อนนะคะยุติงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นงานเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าท่านไม่เสียหายมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะท่านใดที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของ กิจการเจ้ามีร้านค้าค้าขายโดดเด่นมากๆท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าต่างๆจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโชคดี มีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายสำหรับท่านแน่นอนได้เริ่มต้นใหม่ นะคะได้ทำอะไรใหม่ๆ เส้นแรงลางสังหรณ์แม่น แคล้วดวงแคล้วคลาดปลอดภัย ฉะนั้นนะคะถ้าท่านจะพูดคุยเรื่องสำคัญนะคะ แนะนำให้ท่าน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเดือนนี้เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมักจะประสบความสำเร็จค่ะ หลายท่านจะได้ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตสำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าท่านไม่มีความมั่นใจก็อย่าเพิ่งลงทุนนะคะโดยเฉพาะการลงทุนใหม่ๆให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าให้ท่านนั้นหาความรู้สักก่อน นะคะถ้าท่านสนใจที่จะลงทุนอะไรก็ตามแต่ไม่มีความรู้ให้ท่านนั้นเรียนรู้หาความรู้ให้เยอะๆเดือนต่อไปค่อยลงทุนก็ได้นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านมีเกณฑ์การนำเงินไปลงทุนหรือว่าท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มขึ้นบางท่านมีโอกาสได้ขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้สิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หลายท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำบางท่านได้เงินพิเศษที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ได้เงินที่ท่านนั้น คาดไม่ถึง บ้านและรถที่ดินอสังหา จะให้โชคให้ลาภนำข่าวดีมาให้ท่านใดที่จะซื้อหรือขายบ้านรถที่ดิน จะประสบความสำเร็จนะคะถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่ามีความคืบหน้าคือสามารถคาดหวังได้อะ ถ้าท่านคาดหวัง หรือตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านใดที่กำลังแก้ไขปัญหาด้านการเงินจะสำเร็จค่ะมีดวงได้สิ่งของบางท่านจะเป็นทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิต ท่านใดที่จะตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อรถจะประสบความสำเร็จค่ะเอกสารผ่านฉลุยได้รับการอนุมัติท่านใดที่ตั้งใจที่จะขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงินได้นะคะท่านจะประสบความสำเร็จบางท่านก็อาจจะมีการนำทรัพย์สินมีค่ามีราคาไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ถือว่าท่านจะได้เยอะกว่าที่ท่านนั้นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยซ้ำมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สินนะคะบางท่านได้ที่ดินมรดกทรัพย์สินเลยนะบางท่านได้เงินพิเศษแต่การที่ท่านจะได้มานะคะแม้แต่การได้เงินได้สิ่งของจะมากหรือน้อยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จะขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำและขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะบางท่านถ้าโชคดีหน่อยก็มีโอกาสได้เงินเทวดาได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นเองค่ะเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆเพราะว่าในช่วงเดือนนี้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นยังคงสูงมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มเข้ามาด้วยถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องขาดเงินจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ ทีนี้ก็มาที่สุขภาพ ความรักแล้วกัน คนโสดความรักถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆและจะเป็นคนที่มาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมทั้งหน้าตาบุคลิกท่าทาง ยศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่ก็ การเงินนะคะจะเป็นคนที่มาด้วยความเพียบพร้อม แต่ท่านจะต้องดูให้ดีๆนะอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากสำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่เดือนนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องในชีวิตคู่นะคะบางท่านจะมีการพูดคุยเรื่องอนาคตวางแผนอนาคตหรือว่าอาจจะมีการตัดสินใจร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถมันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นสำหรับชีวิตคู่นั่นเองค่ะ สำหรับสุขภาพ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านจะ ค่อนข้างที่จะทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะพักผ่อนน้อยทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือไม่ก็เดินทางไปนั่นมานี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะส่งผลให้ท่านนั้นไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆอย่าประมาทสุขภาพเด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆระวังโรคประจำตัวกำเริบระวังสายตาดวงตามีปัญหาระมัดระวังอาการ ปวดเอวหลังคอบ่าไหล่นะคะแต่ข้อดีก็คือว่าท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาเดือนนี้ท่านจะเจอหมอดี จ่ายยาถูกโรคนะคะสุขภาพร่างกายของท่าน จะหายดีและค่อยๆแข็งแรงในที่สุดนั่นเองค่ะในเรื่องการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะเช่นบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคยารักษาโรคหรือบริจาคโลหิตก็ได้นะคะขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ